เจริญพรพระศรัทธาญาติธรรม วัดป่าบ้านโกบเนาะวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้มากล่าวพญาสุภาษิตพร้อมกับบรรยายธรรมเกี่ยวกับพุทธทำนายฝันของพระเจ้าประเสนทิโกศลข้อที่สิบเอ็ดให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเราเอาไว้ปรับใช้กับชีวิตประจำวันเนาะให้บรรลุวัตถุประสงค์คุณงามความดีเนาะ ก่อนจะบรรยายธรรมก็จะเหมือนเดิม ก็จะกล่าวพญาสุภาษิตเป็นพญาภาษาอีสานให้คณะสัตยาญาติธรรมของเราเอาไปฟังแล้วก็ช่วยกันรักษา พญาภาษาอีสานด้วยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ช่วยกันรักธรรมรักษาหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับคุณธรรมศีลธรรม คุณธรรมศีลธรรมแล้วก็เจริญเมตตาภาวนาเนาะบุญกิริยาวัตถุสามนั่นแหละ ตั้งใจฟังนะ แสงสุรีเบิกฟ้าสกุณาออกบินเซินแสงพระธรรมโบกเอินมาพีบอนสบาย บ่บุญไหว้เครื่องของหากมีแต่ความสุข บ่ได้มีแนวทุกข์ให้คุณหมองกะใจเจ้า ให้เฝ้าเด้อซุ่มเจ้าเฝ้ามาหาพระธรรมก่อน สังขารขอนฟังแล้วให้หาหมองบอนมันดี ยาสีมั่วลบลีในแจอันมืดมน ยาสีมั่วมุดมนในถ้ำแห่งอบาย กายกายาชราเทา ให้คิดเอาอีหยังแมน พระสัมมาเพิ่นบอกแล้วบันไดแก้วสู่สวรรค์ ยาสิปิดกีดกันประตูสู่ความสุข บาดหามีความทุกข์สิจมน้ำแนวคำ องค์พระธรรมอยู่ทางพีให้มาที่หิบฟ้าวฟัง พระธรรมยังคอยท่าให้มาโลดคู่สุคน หวังให้คนยางย้ายให้ถือปองของธรรม จังได้นำคำสอนพอพุทโธเพิ่นมาเว้า จังได้เอาธรรมตั้งมาบรรยายให้หูเรื่อง หาได้เฮืองซองแกงเป็นไฟให้ซองทาง อย่าให้ศาสนาห่างพังมุนบ่ยืนยาว ให้เจ้าเอาความดีมาซอยสู้ให้คงไว้ ใจให้มีธรรมตั้งอย่างธรรมะพระองค์กล่าวให้จำเด้อสาวบ่าวเฮายังเป็นหนุ่มน้อยให้คงมั่นต่อพระธรรมแน่เถิดเนาะอันนี้ก็เป็นพญาสุภาษิตหรือว่าพญาภาษาอีสานเกี่ยวกับ คุณธรรมศีลธรรมนี่แหละในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาแล้วก็ให้เรา รีบ ขวนขวายในการ ทำบุญ แล้วก็ช่วยกันรักษาสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีรักษาสืบทอดหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเนาะ พระอาจารย์ก็จะได้เข้าเรื่องในการบรรยายของพุทธทำนายฝันของพระเจ้าประเสนทิโกศลข้อที่สิบเอ็ด ให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านกบของเราได้เอาไปคิดพิจารณาแล้วก็ปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองให้มันดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนาะตั้งใจฟังเป็นภาษาอีสาน ข้อสิบเอ็ดนั้นฝันเป็นอันแปลก ฝันว่าแขกเที่ยวค้าขายผ้าราคาแพงมันผันพายเอาไม้จันแดงไปจ่าย ขายแลกเข่าเกลือก้อนคาบ่มีมันหากอับปีแท้เอาของแพงไปแลกไก่ เอาจันแดงใส่ตาน้อยแขนหอยเที่ยวขาย องค์พุทโธเจ้า เทศนาธรรมเอาความจริงมาเผยบอกมาจาตาน อันความฝันนี้พระมุนีบอกเหตุ ความอาเพศที่เกิดขึ้นเมื่อหน้าให้ค่อยซ่อมเบิ่งถอน ตอนพ่ายซอยของศาสนาพุทธ มนุษย์ มีโลภามืดมัวเมากลุ่ม ซุ่มมูถือศีลสางเป็นจัวเจ้าหัวบาว เห็นมูสาวสิเอิ้นเว้าจาด้านดังสหาย ยังสิเป็นผู้ให้ขายศาสนาพุทธ เอาพระธรรมทั้งสุดใจกินสินจาง ตั้งเป็นตึกเป็นหางขายกินปิ่นไป ทึ่งพระสูตรพระวินัยเอาลงใส่ตู้ไว้ขายสื่อดังขนมท่านเอ่ยอันนี้ก็เป็น ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลข้อที่สิบเอ็ดเนาะที่พระเจ้าของเราพยากรณ์ไว้ในอนาคตการข้างหน้าเพิ่นว่า คนที่ถือศีลสางเป็นจั่วเจ้าหัวบ่าว เห็นหมู่สาวสีเอื้อนเว้าจาด้านดังสหาย ยามนั้นก็ยังสิมีคนบ่ดี ขายศาสนาพุทธ เอาพระธรรมถึงสุดใจกินศีลจางตั้งเป็นตึกเป็นหางขายกินปิ่นไป ถึงพระธรรมถึงพระสูตรถึงพระวินัยร่วมหมดเอาลงใส่ตัวไว้ขายสื่อดังขนมเพิ่นว่าเนาะนี่ก็เป็นพุทธทำนายฝันอีกข้อหนึ่งของที่พุทธเจ้าของพยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตการผู้คนล่ะเพิ่นว่าก็ที่ หลายๆคนก็สิยินคำว่าผู้ยิ่งหาผัวเจ้าหัวหาเงินเนาะเฮาก็ยินว่านี่แหละก็สิมาทำนองนี้ครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เป็นผู้เรียนในพระธรรมคำสอนพุทธศาสนาแล้วก็สิเอาไป ตีพิมพ์เอาไปเผยแพร่ ในทางที่บ่ถูกต้องบ่ควรเฮ็ดให้มันเกิดความวุ่นวาย เอาไปขายเพื่อหยังแลกกับลาภสักการะตัว ตัวฆราวาสญาติโยม หนังสือ หรือว่าหลักธรรมคำสอนส่วนที่ควรเอาไปสอนบ่เอาไป ส่วนที่ควรที่สอนพระสงฆ์องค์พระเจ้าเอาไปสอนฆราวาสญาติโยม ส่วนที่สอนฆราวาสญาติโยมกับ ตลปัดเอามาสอนพระ มันก็เลยเฮ็ดให้มันวุ่นวาย ฆราวาสญาติโยมก็ว่าเจ้าของบรรลุธรรมเก่งกว่าพระเนี่ยก็เลยบ่เคารพนอบน้อมนับถือพระสงฆ์องค์พระเจ้าหรือว่าเณรน้อย พระหนุ่มเณรน้อยนี่ในส่วนหนึ่งเฮ็ดให้ฆราวาสญาติโยมนี่อัตตาหลายว่าเจ้าของเข้าใจในธรรม บรรลุธรรมขั้นสูงกว่าพระก็ เพราะว่าหยังก็บ่เพราะว่า พระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละเอาหลักธรรมคำสอนไปตัว ไปตัวไปหลอกเอาเงินเขา ถ้ามุเจ้า อันนี้อันนี้อันนี้เปรียบเทียบเนาะในในหลายๆสำนัก เพิ่นก็จะมีสอนกันให้บรรลุแต่ละขั้นแต่ละอย่าง พระสงฆ์องค์เจ้าก็ เอาโสดามรรคโสดาผลเห็นบ่ สกิทาคามีมรรคสกทินาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหันตมรรคอรหันตผลไปล่อไปล่อฆราวาสญาติโยมนะถ้าหมู่เจ้าจ่ายคอร์สเรียน ในราคาเท่านี้เท่านี้ พระในสำนักนี้ก็สิสอนให้เจ้าบรรลุธรรมขั้นโสดาบัน โสดามรรคขึ้นไปแล้วว่าเออถ้าจ่ายสองหมื่น ก็สิ สอนให้เจ้าบรรลุ โสดาผลปฏิผลขึ้นไปเนี่ยทำนองนี้แหละพระเอาไปล่อ ไปล่อเอาลาภสักการะแล้วก็เทศ ย่ามสิเรียนแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สก็สิบอกกล่าวกันแล้วก็สิมีการสอบ เพิ่นว่าสอบอารมณ์มันล่ะ แล้วก็ออกใบ <laughs> ออกใบประกาศหรือว่าใบ รับรองว่าเขานี่ผ่านการสอบ ในขั้นโสดามรรคโสดาผล สกิทาสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลแล้วก็อรหันตมรรคอรหันตผลสอบเพื่อหยัง เพื่อเรียกทรัพย์เรียกศรัทธาในส่วนนี้แหละ ในหลายๆสำนักที่เราเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเอาไปเฮ็ดเอาไปทำ เพื่อ เฮ็ดให้เจ้าของนี่ เด่น ดังขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันบ่ดีดอกมันเด่นดังขึ้นแต่ว่าความดีหายไปสอน ผิดหม่องผิดบอนสอนผิดที หลักธรรมคำสอน ภาวนา พิจารณา วิปัสสนาในส่วนนี้ ครูบาอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นสิบอกว่าให้สอนกับพระสงฆ์องค์พระเจ้าแต่ว่า ทานศีลเจริญเมตตาภาวนานี่ ให้เอาไปแนะนำหรือไปสอนฆราวาสญาติโยมอันนี้มันคนละอย่างนี่ บ่แม่นว่าเฮาเอาไปสอนมั่วกัน เพราะว่าสอนโยมนี่ให้อยู่ในคุณธรรมศีลธรรม แต่สอนพระสงฆ์องค์พระเจ้านี่เพื่อสิให้บรรลุ ธรรมคือบรรลุคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะซอยกันรักษาสืบทอดคำสอนนั่นแหละ แต่ว่า ซุมื้อนี้เฮาก็ได้เห็น ผู้ใดเรียนจบสูง ก็สิมีโอกาสได้เว้าหลายได้บรรยายหลายแล้วก็มีหนังสือเป็นของเจ้าของแต่ละสำนักแต่ละสำนัก ในส่วนคุณธรรม ศีลธรรม บ่รู้ว่ามีบ่ เฮาก็สิเห็นอยู่ดอก พระหลายองค์ หรือว่าผู้ใหญ่ใน บ้านเมืองหลายคน เรียนจบสูงแต่ว่าขาดคุณธรรมศีลธรรมพระคือกัน โยมคือกัน ถ้าเฮาบ่ฮู้จักตัวเฮาเอง มันก็ลำบากใจเดือดร้อน เดือดร้อนไปทั่ว เห็นแต่ลาภสักการะอะไรก็เดือดร้อน อยู่บ่เป็นปกติแล้วเพิ่นว่า ถ้าเมื่อเฮาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนแล้ว ส่วนที่เฮาเอาควรเอาไปสอน เฮาก็เอาไป ส่วนที่เฮาสิเก็บไว้สอนลูกพระลูกเณรเฮาก็เก็บไว้อันนี้เป็นคำสอนของปู่ใหญ่เราสิบอกอยู่เรื่อยๆเนาะเราสิบอกเราเน้นว่าซุมื้อนี้เพิ่นสอนผิดแล้วผิดจาก ในทางพุทธกาล พุทธกาลผู้ใดสิบรรลุธรรมบรรลุคุณงามความดี ก็คือบวชออกบวชเท่านั้นเพิ่นค่อยสิสอนภาวนาพิจารณาวิปัสสนา สามหน้า แต่ว่าฆราวาสญาติโยม เพิ่นก็สิสอนใจการอยู่ในการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอันนี้อันนี้ปู่ใหญ่เราสิบอกอยู่ซ้ำนี้ แต่ซุมื้อนี้พระอาจารย์สังเกตเบิ่งเนาะโลกมันวุ่นวายเพราะว่าหยังเพราะว่าคนแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นหลายอย่างเขาก็สิบอกว่า ทำบุญได้ผลชาติหน้าแต่ว่าเสนอหน้าได้ผลชาตินี้ เทิงโยมเทิงพระ ล้วนแล้วแต่ ยังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่ ก็ต้องการ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่า ลาภสักการะกันทุกคนทุกลูก บ่แม่นว่าบ่ต้องการต้องการหมด บางคนก็สิบอกว่าคันตัดบ่ได้ ไปบวชเฮ็ดหยัง อันนี้ในส่วนหนึ่งนี่หลายๆคนเข้าใจผิด คนที่เพิ่นออกจากเฮือนมาบวชบ่แม่นว่าเพิ่นตัดได้แล้วเพิ่นค่อยมาบวชหนึ่ง เพิ่นออกมาบวชเพื่อ หาทาง หาแนวทางเพื่อสิให้เจ้าของ ดีขึ้น เจริญรุ่งเรืองขึ้นหรือว่า หายจาก ทุกข์ในขณะนั้น แล้วก็ปฏิบัติขึ้นไปเรื่อยๆถ้าผู้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็ปฏิบัติเพื่อคุณงามความดีของเจ้าของ ถ้าผู้อยู่บ่ได้เพิ่นก็ออกไป อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของสมมุติสงฆ์ แต่ว่าเฮาสิก้าวข้าม คำว่าสมมุติสงฆ์ขึ้นได้จังใดก็ขึ้นอยู่กับ การประพฤติปฏิบัติของเฮาคือกันยืนเดินนั่งนอนภาวนาพิจารณาวิปัสสนาสามหน้าให้มันสะอาด ให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นนั่นแหละรู้จักวัด รู้จัก สถานการณ์หรือว่ารู้จัก ว่าเจ้าของอยู่ในสถานภาพแบบใดหรือว่าสถานการณ์แบบใด เฮาอยู่ในสถานะใดนั่นล่ะรู้กาลรู้เวลารู้สถานะเพิ่นว่า พระคือกันโยมคือกัน ถ้าเฮาต่างคนต่างมีคุณธรรมศีลธรรม ต่างคนต่างทำตามหน้าที่เจ้าของ มันสิบ่วุ่นวาย โลกเฮาสิบ่วุ่นวาย ที่โลกเฮาวุ่นวายซุมนี้เพราะว่าคนเฮา ทำงานบ่ตามหน้าที่ บางที่ฆราวาสญาติโยม ไปสอนพระ สอนพระสอนเณร เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเรียนไปก่อนแล้วเพิ่นสึกออกไป เพิ่นก็ได้มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอน ในส่วนนี้ในส่วนในมหาลัยหรือว่าในสถานีศึกษาต่างๆหั่นล่ะแต่ว่าพระอาจารย์ก็ขอฝากไว้ว่าถ้าฆราวาสญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังแล้วในส่วนนี้ถ้าคนใดสอนแล้วให้ความนอบน้อมความเคารพกับพระภิกษุสงฆ์หรือว่าสามเณร ก็สิเป็นบุญเป็นกุศลแก่เจ้าของ แต่ว่าถ้าสอน โดยที่ว่าเจ้าของถือศีลว่าเป็นอาจารย์ใช้อำนาจ อ่า กสิเฮ็ดให้เจ้าของนี่เป็นบาปได้เพราะว่ามันเป็นมีดสองคมแม่นบ่เฮาก็เข้าใจ พระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าเณรน้อยนี่เพิ่นถือศีลสิบข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อขึ้นไป ส่วนฆราวาสญาติโยมก็ถือแค่ห้าศีลห้า ในในส่วนนี้แหละ การที่อยู่ในสถานภาพหรือว่าสถานการณ์บ่คือกัน มันก็เลยเฮ็ดให้โยม เก่ง แล้วก็เป็นโทษพร้อม ในส่วนพระคือกัน เอาหลักธรรมคำสอน ออกไปใส่บ่ถูกต้อง ใส่บ่ถูกต้องใส่บ่ถูกกาลถูกเวลา เอาไปขาย เอาไปแลกเปลี่ยนอันนี้เพิ่นว่า ของที่เป็นราคาแพงเอาไปแลกเปลี่ยนเอาไปแลกอยู่แลกกิน แลกลาภสักการะ แลกตำแหน่งหน้าที่การงาน มันก็เคยเฮ็ดให้พุทธศาสตร์ของเฮานี่ เพี้ยนไป เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลาย หรือว่า ผู้ปกครองในบ้านเมืองทั้งหลาย ก็เลยเกิดความเดือดร้อนกลาหลกันไปหมดนั่นแหละ เพราะว่าหยังเพราะว่าต่างคนก็ต่างหูจักหลักธรรมคำสอนนี่ดีบ่ดีหูจักหมดแต่ว่า รู้แต่ว่าเข้าบ่ถึง รู้ดีแต่ไม่บ่มีดี <laughs> เพิ่นว่า ดีอวด เอาดีอวดเพิ่นว่าอย่าอวดดีเพิ่นว่า บ่ฮู้ อ่ะก็ให้ถาม ถ้าเขายะงามก็ให้เขาย่องอ่ะ ถ้าเขาฮ้อน ก็ให้เขาเย็น นะถ้าเขาเฮ็ดบ่เป็นก็ให้เขาบอกเขาสอน ให้เอาดีอวด อย่าอวดดีเพิ่นว่า อันนี้ก็ เป็นอีกคำหนึ่งที่เฮาควรพิจารณาเบิ่ง ถ้าซุมื้อนี้มันเกิดความเดือดร้อนเพราะว่าคนเฮาอวดดีอวดเก่งใส่กัน คุณธรรมศีลธรรมบ่มี คุณธรรมศีลธรรมประจำใจบ่มีเข้าวัดฟังธรรมก็เข้าไปซั่นละ ออกมาแล้วก็เว้าพื้นพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาถูกสอนมาโดยที่บ่ถูกบ่ควร เพราะว่าหยังเพราะว่าพระนี่ล่ะสอนให้โยมบรรลุมรรคผล <laughs> บ่แม่นสอนให้โยมอยู่ในคุณธรรมศีลธรรม ถ้าพระสงฆ์องค์เจ้า เอาหลักธรรมคำสอนที่ควรที่สิสอนพระภิกษุสงฆ์สามเณรเก็บไว้ดีๆไว้ถ้าสอน ผู้ที่เพิ่นต้องการบรรลุคุณงามความดีอีหลีเพิ่นค่อยสอน แล้วส่วนการเทศนาเรื่องการให้ท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เฮาควร ควรที่สิออกมาเผยแผ่ออกมาสั่งสอน ง่ายๆหั่นล่ะทานศีลเจริญเมตตาภาวนา แต่ว่าคนเฮาหั่นเฮ็ดยาก ไปสอนกันแต่หลักธรรมที่มันลึกเข้าไป พระองค์ใดหรือว่าครูบาอาจารย์ ที่ได้ยินได้ฟังก็อยากให้เปลี่ยน ทัศนคติใหม่เพราะว่าหลักธรรมคำสอน มันเป็นของสูงสุดเห็นบ่ เป็นของมีค่าอันสูงสุด อย่าเอาไปแจกเล่นแจกผิดมั่วๆมันว่า คือยังเขาว่า ฝันข้อที่สิบเอ็ดนั่นฝันเป็นอันแปลก ฝันว่าแขกเที่ยวค้าขายผาราคาแพง มันพันพายเอาไม้จันแดงไปจ่าย ขายแลกเก่าขายแลกเข่าเกลือก้อนคาบ่มี มันหากอับปีแท้เอาของแพงไปแลกไก่ เอาจันแดงใส่ตาน้อยแขนห้อยเที่ยวขาย ของมีคุณค่ามีราคา เอาไปขายเล่หลังเอาไปขายเล่นขายกิน แลก เข่าแลกไก่กิน นี่แหละ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเมืองไทยเฮาเพิ่นทำนายไปแล้วแต่พุทธกาลพุ่นละว่าในอนาคตต่อไป พระสงฆ์ ซุมที่เป็นจัวหัวบ่าวนี่พระสงฆ์องค์เจ้า สิเอาหลักธรรมคำสอนออกมาเผยแผ่ตีพิมพ์เพื่อแลกอยู่แลกกิน แลกเอาลาภสักการะ แลกเอายศถาบรรดาศักดิ์ เฮาก็สังเกตเบิ่งลับตาเบิ่งโลดแต่สำนักต่างๆที่เฮาเห็น เขาคอร์สการเรียนมีฮอดเป็นหมื่นสองหมื่น ห้าพัน ขึ้นไปเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆพระ เพิ่นบ่สามารถที่จะสอนให้โยมบรรลุมรรคผลได้ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าโยม ยังออกจากเฮือนบ่ได้อยู่ มันก็เลยเป็นโทษซึ่งกันและกัน ผู้ที่เพิ่นสิสอนในการเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ หรือว่าบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปก็คือพระกับพระ ที่สิถ่ายทอดหรือว่าสอนกันได้ ต้องเพิ่นบอกว่าให้ศีลนั่นแหละศีลเสมอกัน แล้วก็อยู่ในคุณธรรมศีลธรรมสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อย แล้วก็อยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนภาวนาพิจารณาวิปัสสนาอยู่เป็นนิจตลอด ตลอด เอื้อตลอดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงล่ะยืนเดินนั่งนอนภาวนาพิจารณาวิปัสสนาอยู่นั่นล่ะคิด ใครควรตึกตอง แยกแยะ สิ่งดีสิ่งบ่ดีออกจากกัน แล้วก็ตัดสินใจว่าสิทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ พระก็คือกันโยมก็คือกัน แต่ว่าบางคน ที่เห็นพระสงฆ์องค์เจ้า บ่ บ่ทำการทำงาน บ่ถางหญ้าบ่เสียหญ้า บ่เฮ็ดกุฏิวิหารลานเจดีย์บ่เฮ็ดงานก่อสร้างนั่นล่ะก็สิว่าพระ ขี้คร้าน ตามที่จริงแล้ว ตอนที่เฮาบวช จำได้บ่ว่าอุปัชฌาย์เฮาบอกหยัง การงานของเธอคันธธุระวิปัสสนาธุระเด้อ เกสา โลมานะคาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนัง ให้เจ้าพิจารณาให้มันเป็นอสุภกรรมฐาน นี่คือการงานของเจ้า เอ๊ะมันก็บอกแค่นี้แล้วก็วัดปฏิบัติก็คือกวดวิหารลานเจดีย์ บิณฑบาต เพิ่นก็บอกเข้าไปแล้ว เพิ่นบ่ได้บอกเขาว่าให้เจ้าไปก่ออิฐฉาบปูนเด้อนะไปเลื่อยไม้เด้อเพิ่นบ่ได้ว่า ศึกษาหลักธรรมคำสอนพระสูตรพระวินัย เรียนปริยัตินะเพิ่นว่าก็ นี่คือควรที่สิเรียนพระนะควรที่สิเรียน ปริยัติแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็สิเข้าสู่ปฏิเวก นี่คือการเรียนศึกษาของพระ แต่เฮาซุมื้อนี้ เรียนมาแล้วจบสูงแล้ว เป็น ผู้ใหญ่ทั้งหลาย เป็นเจ้าอาวาสของ สำนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เปิดสอนแต่ฆราวาสญาติโยม ดึงเอาลาภสักการะเข้ามาเอาหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ไปตีพิมพ์กินแจกกินแจกจ่ายเนี่ยเอาของแพงไปแลกไก่ มันก็เลยเกิด ความเดือดร้อน สังเกตเบิ่งดีๆเกิดความเดือดร้อนทั่วไปเลย บ่ว่าประเทศใดคือกัน ประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่ากัมพูชาประเทศใดที่นับถือพุทธศาสนา ถ้าคุณธรรมศีลธรรมเสื่อมไปแล้วพระสงฆ์องค์พระเจ้าเอาของดี ไปแลกกินแลกอยู่แลกตำแหน่งแลกลาภสักการะย่ามใดก็ย่ามนั่นแหละก็สิเกิดความเดือดร้อนกลาหลไปเมิดเพราะว่าบ่ทำงานตามหน้าที่ พระอาจารย์ก็ขอให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านกบเฮานี่ล่ะ คิดพิจารณาเบิ่งแล้วก็ทำงานตามหน้าที่ ฆราวาสญาติโยม ก็อยู่ในหลักของทานศีลเจริญเมตตาภาวนาคือศีลห้าเป็นนิจ ให้ทานอยู่เป็นนิจรักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจเจริญเมตตาภาวนาอยู่เป็นนิจส่วนพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็อยู่ในการภาวนาพิจารณาวิปัสสนาอยู่เป็นนิจคือกันออกบิณฑบาต มันปฏิบัติฝึก ให้เจ้าของบรรลุคุณงามความดีขึ้น ฝึกที่สิเอาชนะใจเจ้าของเนาะอันนี้ ความฝันข้อที่สิบเอ็ดมันก็สิเกิดช้าลงถ้ามันเกิดแล้วมันก็สิหยุดอยู่นี่ ถ้าเรารู้จักหน้าที่แต่ละคนแต่ละหมู่ก็ขอ ให้คณะสัตยาญาติธรรม วัดป่าบ้านกบของเราก็ทำงานตามหน้าที่ทุกคนนั่นแหละ เพื่อคุณงามความดีของเจ้าของอยากบรรลุวัตถุประสงค์คุณงามความดีอันสูงสุดก็ให้ออกจากเฮือนมาบวชซะบวชเป็นเณรน้อย บวชเป็นพระหนุ่มแล้วก็บวชไปจนกว่าเฮาสิ ตายพุ่นละว่าไงบวชไปตลอดชีวิตพุ่นละพยายาม ขวนขวายเอา ในการให้ท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาส่วนพระสงฆ์องค์เจ้าเฮากาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมเจริญภาวนาพิจารณาวิปัสสนาคือกันเนาะ สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเฮา มีอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะผ่องใสสวยงามมีพละกำลังที่แข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์แล้วก็มีสติปัญญาสามารถค้นคว้าได้การให้ท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาให้มากด้วยโภคทรัพย์เงินไหลนองทองไหลมาให้มากด้วยเพื่อนพ้องบริวาร เป็นเศรษฐีเป็นพ่อค้าเกิดในศาสตร์ใดภพใดก็เกิดในพุทธศาสนาจนกว่าเฮาสิเข้ามรรคสู่มรรคผลและนิพพานในอนาคตการข้างหน้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิสาธุ